ส่วนลูกเจ้าพ่อ บึงสามพันครับ เดี๋ยวดูครับว่าเที่ยวนี้จะพร้อมหรือไม่พร้อม
แหม่ไม่รู้ว่าใครได้เปรียบเสียเปรียบสายงานมันนิ่งๆ
ออกมาแล้ว
พ่อแม่พี่น้องฟังทางนี้ในปีพุทธศักราช2565ดูว่าพี่น้องชาวองค์การบริหารส่วนตำบลบึงสามพันได้เปิดคู่แรกมาแล้วโดยท่านนายกนิติลุงเจริญกิจบอกว่าเหลือ18 ฝีพายสนามนี้ใครดีใครอยู่ว่าจริงด้วยเกียรติยศไปก่อนปีหน้าเดี๋ยวจะหาถ้วยจะขออัญเชิญถ้วยพระราชทานมาให้ดูว่าลูกสาวเจ้าพ่อบึงสามพันลูกสาวเจ้าพ่อบึงสามพันทำท่าจะเสียท้ายอยู่ในร่องน้ำแดงที่ทำด้วยลูกสาวนางพญาลูกสาวนางพญาถึงไทยได้ดีกว่าและเละอัดหนีมาแล้ว
ว้าวแล้วดูว่าลูกสาวจะเพาะบึงสามารถลงเรียนยาวเป็นหอเป็นแอมเป็นหอต่างคนต่างไอ้ต่างคนต่างไอ้ต่างคนตีต่างคนตีแม่ลูกสาวพยาใส่เกตีตีแกฮะตีแกหกตกแกเจ็ดฟาดแกมาคุณตกกรำน้ำลูกว่าลูกสาวนางพญาและแชมป์งานลูกพระน้ำดูว่าจะยังไงดีแล้วลูกสาวจะเพาะบึงสามารถได้หรือไม่150 เมตรสุดท้าย
ดูสิว่า150 เมตรสุดท้ายไม่มีอะไรเหลือแล้วโดยเฉพาะลูกพ่อลูกเจ้าพ่อบึงสามพันเริ่มไล่ขยี้ไล่ขยี้มีกระบะจะทันหรือไม่ทันซุ่มซ้อมมาประมาณ3 อาทิตย์3 อาทิตย์แต่ลูกสาวนางพญาซุ่มซ้อมมา3 เดือนกว่า3 เดือนกว่า100 เมตรสุดท้ายว่าแล้วบึงลูกพ่อบึงสามพันจะขัดท้ายอยู่ไม่อยู่ขัดท้ายอยู่ไม่อยู่เริ่มจะเฉไปเริ่มจะเฉพายสบายสบายเลยคือทีมงานของลูกสาวนางพญาครับเที่ยวนี้คงไม่มีอะไรที่จะพลิกโผครับเพราะว่าลูกสาวนางพญาครับชั้นเชิงดีกว่าฟิตซ้อมมากกว่าครับวันนี้ก็เลยนำเรือดีลูกสาวนางพญาหนีเข้า เส้นชัย
แดง ลงมือเพชร ชั่งน้ำหนักเมื่อเช้า18 กิโลกรัมไม่ได้ลดแม้แต่หยดเดียว น้ำมัน สาวน้อยสุภาพรชั่งน้ำหนักเมื่อเช้าก็ไม่ได้ลดแม้แต่หยดเดียวนั่นคือลงไปแล้ว18 คน18 กิโลกรัม แต่ถ้าเป็นมวย เพราะไปเห็นว่ามวยอ่ะว่ายครูมวยอ่ะ
คนละโลเองพี่
มันไม่ใช่หมูไม่ได้ซื้อหมูมาหรอก
ผมถึงว่าบอก18 คน18 กิโลกรัม ออกมาแล้ว
สนามนี้น่าจะเป็นการบีบแต่เสียงดังแอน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 เอาเลย ทั้งคู่อีตานันจันแถอีตานันจันแถเอาจากต้นไปต่างคนต่างไม่มีใครถอยใครเลยศักดิ์ศรีดีกีมันยอมกันไม่ได้ศักดิ์ศรีดีกีมันยอมกันไม่ได้ระวังไอ้หนุ่มบางพันหนุ่มรถตู้ใจสั่งมาหนุ่มรถตู้อยู่ในร่องน้ำแดงไอ้ที่แล้วสาวน้อยสุภาพรสาวน้อยสุภาพรซึ่งอดีตแชมป์ถ้วยพระราชทานสนามกุมภาพันธ์มาเมื่อหลายปีก่อนและขยี้ดีแล้วจะแซงได้ไหมในยกเอาตรงไหนอัดขยี้มาในร่องน้ำมาขยี้กันมาหรือว่าขยี้แล้วหนีก็ไม่พ้นในเมื่อหนุ่มรถตู้หนุ่มรถตู้หรือว่า ไอ้หนุ่มเมืองเพชรก็ยังไม่ยอมคู่ขี้เบียดกันมาแล้ว
ว้า วดูสิว่าไอ้หนุ่มรถตู้หรือไม่นะไอ้หนุ่มวันเพชรดูสิว่าใครอยู่กันยังว่าสาวน้อยสุภาพรไม่ยอมยอมไม่ท้อไม่ได้ตากคนตากไปตากคนอะไรตากคนตะบี้ตากคนนี้แม่หนุ่มรถตู้จะไปแรงแซงนี่นั่นแม่สาวน้อยสุภาพจะบอกได้จะหนีได้ตลอดรอบไป150 เมตรสุดท้าย
ดูที่ว่าไอ้เที่ยวนี้ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงจะหนีไข่แตกได้หรือไม่เพราะว่าสามเที่ยวที่ผ่านมาร่องน้ำน้ำเงินกวาดเยอะเที่ยวนี้ร่องน้ำแดงทำท่ามาแรงไล่แสงเลยไล่แสงเลย100 เมตรสุดท้าย100 เมตรสุดท้ายดูที่ว่าร่องน้ำแดงจะหนีพ้นไม่พ้นหนีพ้นไม่พ้นหนุ่มเมืองเพชรหนุ่มเมืองเพชรหนุ่มเพชรไล่วิ่งมาไล่วิ่งมาสุภาพรจากน้อยสุภาพรหนีเล็กน้อยหนีเล็กน้อยหนุ่มเมืองเพชรนี่หนุ่มเมืองเพชรไล่วิ่งมาไล่วิ่งมาทันไม่ทัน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 เข้าเส้นชัย ลาดที่เกิน ลาดที่เกินเดี๋ยววิทยุเวลาตัดสินก็วิทยุบอกด้วย โอ้ยโอ้ย เรือเข้าเส้นชัยวิ่งไวหายวับปากก็ขยับ ขยี้ พวกเราคอยดู ให้รู้ดี หวยออกลำนี้ ลำไหน หัวหนุ่มเมืองเพชร ทั้งเด็ดทั้งดื้อ
ว่าไง
สาวน้อยมีชื่อ ลอยช่าง
ฮั่นแน่
เรือดีเรือดัง พายกันแบบเด่นๆ
ว่า
หลวงพ่อบอกไม่สนใจแล้วแดดร้อนก็ไม่สนใจ
เพชรไพฑูรย์วัดแก้วไข่แสง แม่นวลศรีพลังหนุ่มเพชรนาวาบ้านหนองนารี
ออกมา
ระหว่างเรือล่องน้ำแดงวัดแก้วไข่แสงส่งเรือเพชรไพฑูรย์มาขายในร่องน้ำแดงออกน้ำกันเป็นฝอยเลยทิ้งเช่นเดียวกันเรือเพชรพลังหนุ่มก็ไม่ธรรมดาเพชรพนมตัดนาวานั้นแม่บอกแล้วไอ้ตัวนี้ไปพายเรือมาทั่วประเทศไทยแล้วเว้ยไปพายเรือมาทั่วประเทศไทยแล้วไอ้คนที่พายอยู่ในหนองนาลีนั้นไม่ธรรมดาเหมือนกันแต่พายไม่ธรรมดาเอาละเว้ยดูว่าฝีพายหนองนาลีได้เปรียบไล่บีขี่คอแล้วลงน้ำตะวันไล่แสงเลยและพลังลงนาวาหนีมาประมาณ4-5 กระทงเรือเอาเข้าไปครึ่งลำเรือขาดลำแล้วก็ไม่รู้
เอาเราให้ดูสิว่าระหว่างเรือดีว่าพลังหนุ่มเพชรนาวาเรือหนองนารีมาเจอกับเรือดีมีว่าเพชรไพฑูรย์ดูสิว่าเพชรไพฑูรย์นั้นผู้จัดการทีมก็ผู้ใหญ่นรงค์ผู้สอบตนรงค์อันเพชรมาเจอกับเรือดีมีว่าพลังหนุ่มเพชรนาวาดูสิว่าเขาอยู่ในเพชรนะครับเพชรไพฑูรย์รู้ตัวว่าเป็นรองไม่ยังย่อไม่ท้อไม่แพ้ไม่ร้องหอยตากคนตักไอ้ตากคนตากแต่ตากคนปิ้งตากคนอีก100 เมตร สุดท้า
ว่าแล้วสมกับเป็นเพชรพลังบกตาวาครับดูแล้วเพชรพลังบกตาวาเที่ยวนี้มาหนีเส้นกันครับในเมื่อเพชรไพฑูรย์อยู่ฝั่งโน้นทำท่ารอแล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 ซะแล้วครับเที่ยวนี้พายไม่ดีก็ถือว่าเพชรพลังบกตาวาครับล่องน้ำวังเงินครับพายหนีมันขาดกระจุยกระจาย
ย
แล้วก็ค่อยๆวางใบพายครับปล่อยให้เรือไหลเข้าเส้นชัย
ลูกสาวตอนนี้